Honda Jazz GE 1.5 S Auto สีเทา ปี 2012
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life.
สวัสดีครับผมเซลนัทนะครับจากเต็นท์มังกรเหมือนเดิมนะครับ Honda Jazz GE นะครับสีเทานะครับผมรถคันนี้นะครับ เดิมที่สุดนะฮะล้อเดิมนะครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับผมจะพามาดูภายในคันนี้นะครับ ภายในนะครับเดิมพวงมาลัยก็เดิมเบาะเดิมนะครับเบาะสวยกระชับนะครับเดี๋ยวผมจะพามานั่งดูคันนี้ รถคันนี้นะครับผมทุกอย่างเดิมหมดครับกว้างสบายนะครับผมพวงมาลัยนะครับกระชับนะครับเบาะกระชับนะครับสวยนะครับผมเกียร์นะครับผมจับง่ายนะครับผมเบรกมือใช้ได้โอเคคอนโซลอยู่ครบนะฮะสวยสิ่งที่ได้มาก็คือได้ยันเจิมหลวงปู่มาด้วยนะครับผมรับรองขับขี่ปลอดภัย มาดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เดิมบอกเลยนะครับคือเครื่องยนต์เดินนิ่งมากครับคันนี้เดินแบบนุ่มมากครับผมบอกเลยว่าเดิมโรงงานนะครับผมห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม ผ่อนน้อยนะครับผมเหมาะสำหรับยุคนี้นะครับผมเรา save ตังค์ในกระเป๋าเราได้นะครับรถคันนี้นะครับผ่อนเพียง 6,977 บาทนะครับสูงสุด 84 งวดนะครับราคาสดอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับผม เอารถจากเต็นท์มังกรวันนี้ครับ เซลนัทมาแนะนำให้นะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับสามารถนำตุ๊กแกนะครับมาแลกเป็นเงินดาวน์ได้นะและอีกอย่างนะครับเรามีโปรช่วยผ่อนด้วยผ่อนเพียง 3,977 บาทนะครับนานสูงสุด 6 เดือนนะครับยังไม่พอนะฮะโปรโมชั่นเราก็ยังให้มีอีกฟรีพรบนะครับ ฟรีประกันภัยนะครับผมลูกค้าต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับเรามีบริการนะครับจัดส่งรถนะครับขึ้นสไลด์ไปส่งท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับฟรีครับผมยืนรอรถเลยนะฮะและอีกอย่างนะครับทุกอาชีพนะครับดาวเพียง 7 บาทเท่านั้นนะครับผมทักเข้ามาหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรนะครับนัดจะขึ้นที่อยู่ให้ด้านล่างนี้นะครับผมโทรมาครับเซลนัทครับเต็นท์มังกรครับไป